เอาของอย่างอื่นเพื่อจะได้ตังค์ผมจะเอาตังค์เลยวันนี้ผมจะเอาตังค์ตอนนี้ก่อนเดี๋ยวไปละ เดี๋ยวไปละ เดี๋ยวไปละเดี๋ยวไปก่อน เดี๋ยวไปก่อนนะ โอ้เฮ้ยไม่มี Robux กูไม่มี Robux เลย เอาไปยิงไม่เยอะเลย เยอะ เต็มที่ โจมตี มีแต่ของเยอะๆอะไรทั้งนั้นผมเล่น Roblox กันอยู่นี่แหละของเยอะ พอวันนี้ของเยอะของเยอะ ก็ subscribe หน่อย เพราะวันนี้ของเยอะแหละ ก็เลยต้องไปเอาของ โจมตีเลย ไอ้น้อง น้องโจมตีตัวเอง ก็อย่างที่คิดแหละ อย่าลืมกด sub หน่อยนะ มันฆ่าเอง มันจัดการให้เองอะ เราจะไม่ต้องใช้อะไรละสบาย เราสบายเกิน โอ้โหได้ตังค์เยอะแล้วทีนี้ โอ้โห เนี่ยผมกำลัง เอาของอยู่ผมกำลังก็เอาของอยู่เอาของอยู่ ใครยังไม่ได้เป็นเพื่อนกับผมก็มาเป็นเพื่อนกับผมหน่อยได้ไหม ใน Roblox อะ ขอเถอะ โอ้โหข่าวไปเยอะแล้ว โจมตี สบายก็ สบายเกิน ไอ้สบายความสบายเลย โอ้โห เอาล่ะ ขอจบแค่นี้แล้วกัน บ๊ายบาย